เมื่อฮันนีมูนทริปกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ผมขอแฟนไปอัมสเตอร์ดัมเมืองที่ใหญ่ที่สุดของเนเธอร์แลนด์ เพื่อดูภาพภาพหนึ่งภาพที่มีความหมายสำหรับผมและคนไทยทุกคนไม่อยากเชื่อว่าภาพกรุงศรีอยุธยา เก่าแก่และงดงามสุดเกือบถูก (ฝรั่ง) ทำลายในสมัยรัชกาลที่ ห้า เอกสารไทยล้วนระบุว่าภาพนี้วาดโดยจิตรกรนิรนามชาวฮอลันดาในราวปลายพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบสอง ตรงกับสมัยพระเจ้าปราสาททองข้อเท็จจริงคือภาพนี้เป็นผลงานของต่อมาในปีพ.ศ. สองพันสามร้อยเก้าสิบ ปลายรัชกาลที่ สาม ข้าราชการนิรนามท่านหนึ่งได้เขียนบันทึกว่าภาพจำนวนสามภาพได้ถูกทำลายและในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสิบหก ต้นรัชกาลที่ ห้า ข้าราชการอีกท่านนาม วี ดี อี สติเวอร์รายงานว่าภาพที่หลงเหลืออีกเจ็ดภาพรวมถึงภาพยูเดียถูกปล่อยทิ้งไว้ข้างกองดินเตรียมทำเป็นปุ๋ย หากปล่อยไว้อีกไม่นานมรดกวัฒนธรรมของฮอลันดาและสากลอาจสูญหายไปอย่างถาวรรายงานชิ้นนี้ทำให้ทางการตื่นตัวขนย้ายภาพยูเดียและภาพเมืองท่าสำคัญอื่นๆที่วาดโดยวิงโบนอาทิกันตัน กวางตุ้ง ลอย ละแวก คาวชิน โคชิน และอื่นๆไปเก็บรักษาที่พิพิธภัณฑ์ไรส์มิวเซียม ไรส์มิวเซียม อัมสเตอร์ดัมใครแวะไปอัมสเตอร์ดัม นอกจากจะไปเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์แวนโก บ้านแอนแฟรงค์ผมอยากเชิญชวนให้แวะไปพิพิธภัณฑ์ไรส์ เดินจากพิพิธภัณฑ์แวนโกราว ห้าถึงสิบ นาที บอกลายแทงให้เลยห้อง สองจุดเก้า ครับเผยแพร่ครั้งแรกในระบบออนไลน์ เมื่อ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ